ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights 2 กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูของรางวัลเวลาเราผ่านด่านเราจะได้รับอะไรบ้างสำหรับระดับยากและก็ระดับยากมากจะได้มีแรงใจในการผ่านด่านเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Seven Knights 2 Ragnarok X Next Generation Ragnarok Origin Genshin Impact Blue Archive และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้างที่สามารถเติมได้ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ Facebook PowerPay เพื่อใช้บริการกันได้เลยนะครับหรือถ้าเราไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่า part เนี่ยผมไม่ได้มาแนะนำทีมในการผ่านด่านหรือว่าตัวละครที่ใช้ในการผ่านด่านผมแค่จะพาเพื่อนๆมาดูของรางวัลที่เราจะได้รับเวลาเราผ่านด่านเท่านั้นสำหรับด่านระดับยากมากเรามาเริ่มดูกันตั้งแต่บทที่ 1 การที่เราผ่านในแต่ละเนื้อเรื่องเราจะได้60 รูบี้ส่วน EP เนี่ยจะได้มากน้อยแล้วแต่เนื้อเรื่องนั้นๆรวมถึงของรางวัลด้วยของรางวัลที่ดีนะที่เราจะได้รับจากบทที่ 1 ก็จะเป็นเนื้อเรื่องลาดตระเวนอันนี้เราจะได้ตัวเรียกอัศวิน3ใบส่วนใหญ่ผมก็จะกดไปประมาณนี้ก่อนพบกับพูดโดยบังเอิญอันนี้จะได้รับตัวหอคอยนะ quest ต่อมานะครับ ไปดู quest ถัดไปอีกถ้าเป็น quest จู่โจมเราจะได้ภาพปักราชวงศ์เอาไว้ผลิตอุปกรณ์เซตโจมตีสำหรับบทที่ 2 เริ่มดูกันตั้งแต่ด่านแรกนะครับ ของรางวัลมีดีไหมอันนี้เราจะได้ตัวเลือกอุปกรณ์ซึ่งเอาจริงๆก็ไม่ค่อยดีนะฮะแต่ราคาก็พอๆกัน <laughs> แล้วก็จะมี quest สู่หาดทรายแห่งการรอคอยอันนี้เราจะได้รับตั๋วเข้า dungeon พัฒนาลูนกับเศษหินวิญญาณ quest ถัดมานะครับของรางวัลตามนี้ มีได้ของดีๆอีกก็จะเป็น quest นี้ครับผมคำพยากรณ์เป็นจริงเราก็จะได้รับภาพปากราชวงศ์2 quest ถัดมานะครับ quest จบเนื้อเรื่องไม่ได้อะไรแล้วเนาะไปบทที่3นะครับด่าน1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5ด่าน6มีอีกไหมมี quest เมื่อการไล่ล่าสิ้นสุดจะได้สร้อยเพิ่มปริมาณการฟื้นฟู SP ถัดมานะครับก็จะเป็นพวกด่านบอสนะด่านสุดท้ายหรือเปล่า นี่เลยครับผมผู้ปกครองแห่งทะเลเหนือเราจะได้รับต่างหูระดับตำนานเซตเพิ่มปริมาณการฟื้นฟูนะครับของแดงเริ่มได้แล้วนะระดับยากและบทถัดมานะครับบทที่4 quest ขัดขวางต่อเนื่องเราจะได้หินระดับตำนาน4ก้อน quest สถานการณ์ที่น่าสงสัยเราจะได้รับตัวหอคอยและ quest กับดักเราจะได้ตัวเรียกสัตว์เลี้ยง3ใบ ไปต่อนะครับ quest ไหนอีก พาไปดูนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมแคสตอม quest กำจัดแมงป่องยักษ์เราจะได้วัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์ระดับตำนานเซตคีนะครับ2ชิ้นด้วยกันส่วนถ้าเป็นบท5นะครับ กดดูไปนะครับในแต่ละด่านมีนี่การหลบหนีออกจากคุกใต้ดินครั้งใหญ่เราจะได้รับตัวเลขอัศวิน3ใบ มีอีกไหม มี quest ความจริงที่ถูกเปิดเผย เราก็จะได้วัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์ระดับตำนานเซตวาเลียนเช่นกันนะ ส่วนบทที่ 6 ของดีนะครับก็จะอยู่ที่ quest มีไหมเนี่ยบทที่ 6มีนี่ quest ผู้อบล้อมความมืด เราจะได้รับสร้อยระดับตำนานเซตบล็อก และถ้าเป็นบทที่ 7 สตาร์ทมาบทแรก เราจะได้รับหินระดับตำนาน 4 เม็ด ตัวหอคอยไม่สิ้นสุด 1 ใบ quest ถัดมานะครับ นี่เลย สู่เมืองแร่ที่เงียบงัน เราจะได้รับตั๋วเรียกอุปกรณ์ 3 ใบ มี quest ไหนอีก เลื่อนลงไป แหวนแห่งคำสาบาน เราจะได้วัตถุดิบในการผลิตอุปกรณ์เซตเลือดเขี้ยวของลิซาเดียเนาะ ส่วนถ้าเป็นบท 8ของรางวัลที่เราจะได้รับดีๆเลยนะ ก็จะอยู่ที่ quest จุดลี้ภัยที่ถูกโจมตี จะได้รับตั๋วเปิดสัตว์เลี้ยง 3 ใบนะครับ quest ถัดมากุญแจอยู่ที่ไหน อันนี้ก็จะได้รับเขี้ยวของลิซาเดีย จบแล้วนะครับ ไปบทที่ 9 ต่อ สำหรับบทที่ 9 นะครับ ของรางวัลดีๆ ก็จะอยู่ที่ quest ดูก่อน บทที่ 9 หินตีบวกก็ดีนะ อุโมงค์ระบายน้ำหายนะ ส่วนบอสสุดท้ายราชินีลิซาเดีย อันนี้เราจะได้แหวนเพิ่มพลังโจมตีเมื่อติด critical แล้วก็จะได้ตั๋วเปิดสุ่ม 10 ครั้ง 1 ใบ เป็นของพวกอุปกรณ์และก็สัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นของรางวัลในการจบบทระดับยาก ส่วนนั้นเป็นของรางวัลในการจบบทระดับยากมาก เดี๋ยวเราไปเริ่มดูตั้งแต่บทที่ 1 นะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ มาดู quest แรกนะครับ quest แรกไม่มีอะไร ซึ่งในส่วนของระดับยากมากนี้ ruby เราจะได้ 80 เม็ดเรียกได้ว่าได้เยอะนะครับ แล้วก็จะได้รับ EP เยอะพอสมควร รวมถึงเงินด้วย บางด่านเนี่ยได้เงินเป็นล้านเลยนะฮะ quest ลาดตระเวนเนี่ยเราจะได้ตั๋วเรียกอัศวิน 5 ใบนะครับ ส่วน quest ถัดมาดูก่อนนะครับพบภูตโดยบังเอิญจะได้รับตั๋วหอคอย 1 ใบการจู่โจมของเผ่าคนเถื่อน หินตีบวก 2 ก้อน ส่วน quest จู่โจม อันนี้เราจะได้ถุงมือเซตโจมตีระดับตำนานบวกเลยนะ เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมใส่อยู่ในปัจจุบัน <laughs> ถ้าใครอยากได้ถุงมือระดับตำนานบวก แนะนำให้รีบไปจบระดับยากมากเลยนะครับผม ส่วนบทที่ 2 บทที่ 2 ของรางวัลดีๆ จะอยู่ที่ quest นี้นะครับ เดินเครื่อง เราจะได้ตั๋วอุปกรณ์ 5 ใบ ซึ่งพวกตั๋วอุปกรณ์เอาจริงๆดีหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมว่าตั๋วเข้าดันน่ะอาจจะดีมากกว่าอีกนะครับ แล้วแต่ตามสถานการณ์แล้วกันเนาะ ส่วนถ้าเป็น quest คำพยากรณ์เป็นจริง อันนี้เราจะได้เสื้อเซ็ตลด cooldown ระดับตำนานบวก 1 ชิ้น ก็จะเป็นชุดที่ตัวละครสาย sup ผมใส่อยู่เช่นกันนะ และส่วน quest สุดท้ายนะครับ อันนี้จะไม่ได้อะไรเพราะว่าเราฆ่าบอสไปแล้ว เป็น quest แค่เดินคุยเท่านั้น ส่วนถ้าเป็นบทที่ 3 quest แรกไม่มีอะไรนะครับ quest 2ก็ไม่มี quest 3 quest 4 quest 5 quest ที่ 6 quest 7นะครับ ไม่มี quest 8 ไปต่อนะครับ ตรงไหนว่าของรางวัล จึบจึบจึบ ของรางวัลก็จะอยู่ตรง quest นี้เลยครับผู้ปกครองทะเลเหนือเราจะได้ต้มหูระดับตำนานบวกผลของต้มหูเซตนี้เมื่อโจมตีธรรมดาจะสร้างความเสียหายมากขึ้นและเมื่อโจมตีธรรมดาก็จะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นส่วน quest สุดท้ายไม่มีอะไรนะครับและบทที่ 4 quest ที่ได้ของรางวัลดีๆให้ดูนะครับในแต่ละ quest นี่เลยครับผมก็จะเป็น quest กับดักเราจะได้ตัวเรียกสัตว์เลี้ยง5ใบ quest ถัดมานะครับ ตรงไหน แคสดอมกำจัดแมงป่องยักษ์เราจะได้หัวของเซตคิเป็นระดับตำนานบวกเลยนะก็ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะสำหรับเซตนี้บทถัดมาบทที่ 5ดูกันต่อนะครับของรางวัลดีๆจะอยู่ quest นี้นะครับการหลบหนีออกจากคุกใต้ดินครั้งใหญ่เราก็จะได้รับตัวเรียกอัศวิน5ใบหินตีบวก2ก้อนถ้าเป็น quest ทำลายจุดเพาะเลี้ยงอันนี้เราจะได้รับ EP บัญชีถึง 1,270 แล้วก็ quest ถัดไปนะครับ มี quest ความจริงที่ถูกเปิดเผยเราจะได้รับหินตีบวกระดับสูง10เม็ด quest กำจัด succubus ซึ่งเป็นหนึ่ง quest ที่หลายๆคนน่าจะติดและค่อนข้างปวดหัวถ้าไม่มีโคเซตผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ <laughs> ว่าจะผ่านเอาเรื่องเหมือนกันนะตอนนั้นพลัง100,000กว่าๆเท่านั้นเองด้วยนะครับบทถัดมาเลยดีกว่านะครับบทที่6 quest ที่ได้ของรางวัลดี ก็จะอยู่ quest เลื่อนลงมานะครับ นี่เลยครับผมผู้โอบล้อมความมืดผลของเซตนี้นะครับเมื่อเราโจมตีจะเพิ่มแถบ ultimate ให้จะเป็นในส่วนของสร้อยนะครับที่เราจะได้รับมาเป็นตำนานชิ้นที่2นะครับสำหรับระดับยากมากไป quest ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับบทที่7 quest แรกเปิดมาเราก็จะได้รับของดีเลยนะตัวเข้าหอคอยกับหินตีบวก quest ถัดมาอีกนะครับสู่เมืองแร่ที่เงียบงันเราจะได้ต่างหูเซตเพิ่มความเสียหายกับตัวเปิดอุปกรณ์5ใบ quest หลังๆก็จะไม่ค่อยมีพวกตัวเปิดสุ่มให้เราสักเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นตัวเปิดสุ่มอัศวินด้วยแล้วยิ่งมีน้อยเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ quest นี้นะครับแหวนแห่งคำสาบานเราจะได้รองเท้าระดับตำนานบวกของเซตเพิ่ม SP ส่วนถ้าเป็นบท8 quest แรกไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นพวกขวด EP อยู่แล้วเนาะกับบาง quest ก็จะเป็นตัวเข้า dungeon พัฒนาดู quest ถัดไปนะครับมี quest จุดลี้ภัยที่ถูกโจมตีเราจะได้รับตั๋วกาชาสัตว์เลี้ยง quest ถัดมานะครับอันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ quest ถัดมานะครับกุญแจอยู่ที่ไหนอันนี้ให้เรากำจัดพลาสมาเราจะได้อาวุธระดับตำนานบวกเซตป้องกันอาวุธก็มาแต่อาวุธเซตนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเพื่อนๆอาจจะใช้ก็ได้อยู่ที่ตัวละครของเพื่อนๆนะครับส่วนถ้าเป็นบทที่9 quest แรกไม่ได้อะไรนะครับ quest ถัดมานะครับ quest ถัดมา เลื่อนลงมาอีกนะฮะของแดงอยู่ quest ไหน ของแดงก็จะอยู่ quest สุดท้ายเลยครับราชินีลิซาเดียเราจะได้รับแหวนระดับตำนานบวกเซตคำสาบานแห่งภาพลวงตาขจัดผลที่เป็นโทษและต้านความเสียหายซึ่งเป็นแหวนระดับตำนานที่ดีมากๆนะครับของเซตนี้นี่ก็จะเป็นของรางวัลที่เราได้ในแต่ละด่านส่วนพวกเงินกับ EP เนี่ยผมไม่ได้พูดทุกด่านนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ดูผ่านๆเอาละกันมันจะมีบางด่านที่ได้เงินเยอะมากๆนี่ก็จะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำไมเงินหรือทองผมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะและสามารถอัพได้หลากหลายตัวละครโดยที่ผมไม่ต้องไปซื้อจากร้านค้า หลักๆก็จะมาจากการผ่านด่านนี่แหละ ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ พาเพื่อนๆมาดูของรางวัลที่เราจะได้รับจากการผ่านด่านบทระดับยากกับยากมาก หวังว่าจะพอเป็นแรงจูงใจให้เพื่อนๆไปรีบผ่านด่านกันนะครับ ส่วนวิธีการผ่านด่านเนี่ยเดี๋ยวผมมาแนะนำกันอีกคลิปนึง ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม ยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยนะครับกับ Seven Knights 2 ลิงก์ดาวน์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยครับ part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ